สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นวันผืนบางเรามาติดตามกันค่ะ จากแผนที่ตัวอากาศพื้นนะคะแหลกตอนตีหนึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะเห็นนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่เกิดจากความร้อนค่ะปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนตรงนั้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยมีบริเวณความกดอากาศสูงนะคะหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะก็เริ่มที่จะแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านตอนบนของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานแล้วค่ะ ส่วนลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้วันนี้นะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ แล้วก็เมื่อเรามาแลภาพท้ายดาวเทียมนะคะตอนเก้าโมงครึ่งวันนี้ค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะบริเวณภาคใต้ตอนบนนะคะก็จะมีเมฆที่ค่อนข้างหนาแน่สักน้อยนะคะ แล้วก็เมื่อเรามาได้ภาพเรดาร์สุราษฎร์ธานีค่ะตอนเก้าโมงครึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักนะคะกระจายเรื่อยมาตั้งแต่ หน้าชายฝั่งของจังหวัดชุมพรนะคะจนถึงจังหวัดพัทลุงเลยนะคะแล้วก็แนวโน้มการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนี้นะคะก็จะเคลื่อนเข้าหาฝั่งได้ในระยะต่อไปค่ะ แล้วก็ภาพเรดาร์สถิงพรานนะคะตอนเก้าโมงครึ่งวันนี้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักนะคะตั้งแต่หน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่อยมานะคะจนถึงในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะคะแล้วก็ตรงหน้าชายฝั่งของจังหวัดสงขลาด้วยนะคะซึ่งแนวโน้มกลุ่มฝนเนี่ยนะคะก็จะเคลื่อนเข้าหาฝั่งเช่นเดียวกันค่ะ รายงานอุณหภูมิในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดและว่าค่ะวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสค่ะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะวัดได้ ยี่สิบสามจุดสาม องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายงานปริมาณฝนสถานีนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าและว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะและว่านะคะก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งนะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะวัดได้ ยี่สิบจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้นะคะก็จะทำให้ฝนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมสักเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางแห่งอยู่นะคะแต่ว่าก็อาจจะเพิ่มขึ้นจากช่วงที่ผ่านมาสักน้อยนะคะโดยในแต่ละจังหวัดนะคะในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีก็จะอยู่ที่สักประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็อยู่ที่ร้อยละประมาณ ยี่สิบของพื้นที่นะคะแล้วก็ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะก็จะอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะโดยภาพรวมทางภาคก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็ ในบางพื้นที่เนี่ยก็อาจจะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ด้วยค่ะ คาดหมายอุณหภูมินะคะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้นะคะลมที่พัดปกคลุมเนี่ยก็เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคลื่นก็ต่ำกว่าหนึ่งเมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรได้นะคะก็ขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศค่ะเจ็ดวันข้างหน้าในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะสำหรับในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก่อนในวันนี้นะคะวันที่ สิบแปด ไปนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะคะฝนก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะฝนก็จะเริ่มลดลงค่ะอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะจนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะในวันนี้นะคะวันที่ สิบแปดค่ะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะฝนก็จะอยู่ที่สักประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะคะฝนก็จะเริ่มลดลงอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน